ก็ไม่ได้ เอาอะไรมาก เอาสิ่งที่มีอยู่กับเรา คือกายกับใจ โดยเฉพาะ เรียกว่าอานาปานสตินี่แหละ ที่จะหยิบยกขึ้นมา อานาปานสติ มีสติอยู่กับลมปานลมหายใจคือเข้าและออก ด้วยความมีสติกำหนดรู้ แต่ก่อนที่เราหายใจเข้าหายใจออกเราไม่ได้กำหนด เราไม่ได้รู้มัน ก็หายใจทิ้งไปหายใจไปหายใจไป แต่ทีนี้ เราหยิบยกขึ้นมา เอาตามหลักคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระอริยสงฆ์สาวกท่านหลายท่านประพฤติปฏิบัตินั่นแหละ อานาปานสติหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ โดยการมีสติ จะตามหรือไม่ตามลมเข้าไปในท้องหรือในที่ไหนก็แล้วแต่แต่ให้รู้ รู้ว่านี้คือลมหายใจเข้านี้คือลมหายใจออก แต่ทีนี้ต่อมา ก็มี ผู้รู้อีกผู้หนึ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของเราคือพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่น ท่านได้หยิบยกคำคำหนึ่งขึ้นมากำกับ จากที่ว่าหายใจเข้ารู้เฉยๆหายใจออกรู้เฉยๆท่านก็มากำกับ เป็นคำบริกรรมต่อไปกำกับกับคำว่าหายใจเข้าหายใจออก เป็นกำหนดว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ อย่างนี้ แล้วก็อีกบุคคลผู้หนึ่งคือ หลวงพ่อ เจ้าขุนอาจอาสโภ อันนี้ท่านก็ได้ รับมาศึกษามาจากประเทศพม่า อันนี้ก็มีอยู่ทั่วๆไปที่เราเคยได้ยินว่า ยุบหนอ พองหนอแต่อันนั้นเอาไว้ก่อน เราเอาตัวใกล้ๆนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนว่า หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ด้วยการมีสติ ด้วยความตั้งอกตั้งใจดูจริงๆตั้งใจดูจริงๆจากวันนี้ไปจนถึงวันสุดท้าย ดูแบบไหนยังไงก็ ดูด้วยใจของเรา ตั้งใจเท่าไหร่ ความสงบ มันจะเกิดขึ้นได้เท่านั้น ถ้าไม่ตั้งใจ จะไม่เกิดขึ้นเลย จะอยากได้หรือไม่อยากได้ก็แล้วแต่แหละ แต่มันจะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าตั้งใจแน่นอนไม่มากก็น้อย ไม่น้อยก็มาก จิตใจจะเกิดปีติจิตใจจะเกิดความสุขจิตใจจะเกิด ความใสจิตใจจะเกิดความสะอาดจิตใจจะเกิดความบริสุทธิ์ นั่นแหละคำว่าที่พึ่งมันจะได้เกิดขึ้นกับเรา เราจะเห็นที่พึ่งที่แท้จริง ที่เราหาที่พึ่งกันทั้งหลายทั้งปวงนั้นเราวิ่งหา ยิ่งวิ่งยิ่งไกลยิ่งวิ่งยิ่งไกลทีนี้ หาที่พึ่งในใจเรา หาพระพุทธเจ้าหาพระธรรมหาพระสงฆ์อยู่ในใจเรา จะหายังไง หาด้วยความตั้งใจ ฉะนั้นให้ตั้งใจทุกคน ญาติโยมทุกคนพระเจ้าพระสงฆ์ทุกท่าน ให้ตั้งใจวันนี้ให้ตั้งใจจนถึงวันสุดท้าย ตั้งใจดีๆ